สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันสักนิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะอะตอมอภิชยาค่ะ
สวัสดีค่ะเมอร์ซิเดสศิรพัฒน์ค่ะ
ก็
สาวมาจากค่ายสตาร์เตอร์ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างมาร่วมงานสาว
ใช่
สีสันสดใส
วันนี้สีสันสดใสมากเลย แต่ว่าเรามาสีขาวแต่ว่านี่นี่นี่มีตัวแทนมาแล้ว
ใช่ เรามาในธีมสีขาว ชี้ลูกศรว่าคนนี้นะคะ
อ่า
เจาะจงมาเลย
ใช
ใช่สลับที่ไม่ได้นะคะเพราะไม่งั้นลูกศรไปทางอื่น
่
บอกว่ามาแบบธีมสีขาวบริสุทธิ์อะไรอย่างนี้เป็นความรักตัวแทนของความรักบริสุทธิ์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็
แล้วก็เป็นการนี่ด้วยฉลอง
สมรสเท่าเทียม
จบใช่ มาเลยมาในธีมขาวกัน
วันนี้เห็นมีแบบประกวดแบบ drag show อะไรอย่างนี้ด้วยเป็นไงบ้างเรา
อุ้ยจริงๆพี่ๆ drag show ทุกคน energy ดีมาก
หนูตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้เจอพี่เขาหลังเวทีด้วยแบบน่ารักมากๆเลยค่ะ
ใช่ ใช่
เขาแบบว่าเดินผ่านเขาก็แบบยิ้มให้เลยว่าเอ้ยสู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ
ยิ้มให้พวกหนูก็เลยบอกสู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ
เป็นครั้งแรกไหมที่เราได้มาร่วมงานในนี้
จริงๆ ไปเดินพาเหรดด้วยกันปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกที่มาร่วมงานแถลงข่าว
ปีนี้เราจะไปร่วมเดินขบวนพาเหรดกับเขาด้วยไหมจะแบบใส่ธีมแบบให้แข่งกับเขาเปล่า
อุ้ย
แน่นอนเลยว่าไปแต่
แน่นอน
จัดเต็มไหม
ว่า
แต่สู้ได้ไหมหนูจะพยายามค่ะ
แบบ dressing น่าจะสู้พี่ๆ drag show ไม่ได้
ใช่
แล้วก็ฝากแฟนๆติดตามงานวันนี้หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวงาน Pride Month นะคะ ทุกคนก็จะมีตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภานะคะ
สิ
จนถึงสิ้นเดือนมิถุนาเลยนะคะ ทุกคนก็
ใช่ค่ะ
ปีนี้ก็จัดยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะยังไงก็ฝากทุกคนเข้ามาร่วมมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็มาสนับสนุนพวกเรากันเยอะๆค่ะ
แล้วก็สำหรับงานพาเหรดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถมาร่วมเดินได้นะคะ มาแต่ใจและตัวก็พอค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อัปเดตผลงานกันสักนิดนึงค่ะช่วงนี้
ได้เลยค่ะ
ผลงานอะไรให้แฟนๆติดตามบ้างคะช่วงนี้
ค่ะ ก็สำหรับอะตอมแล้วก็ Mercedes นะคะกำลังจะมีซีรีส์เร็วๆนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่าตะวันระฟ้าค่ะโดยที่อะตอมรับบทพี่ระฟ้าค่ะ
ส่วนเมื่อรับบทเป็นซันค่ะ แล้วก็น้องจันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะได้เจอกันเร็วๆนี้แน่นอน
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
แล้วก็ขอฝากผลงานเพลงของพี่อะตอมด้วยนะคะ ในวง Cosmos Cygnus ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ Cosmos Cygnus นะคะ ก็เพิ่งออกซิงเกิลใหม่ออกมาค่ะ ชื่อว่าเพลงแอบเผลอนะคะ ก็
ใช่ค่ะ
สามารถฟังได้ทุกออนไลน์แพลตฟอร์มเลยค่ะ streaming platform ทุกอันฟังได้หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญ MV นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ช่อง Cosmos Center ค่ะ
มี challenge ด้วยไหมคะเพลง
นี
มีแบบ
่
แอบโชว์แอบโชว์
ท่าเต้นอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
แบบนิดนึงแบบ
เต้นให้เราดูสักนิดได้ไหมคะเป็นเพลงประมาณไหน
ได้เลย เป็นเพลงช้าค่ะ
เต้นนิดนึงเต้นนิดนึง
นี่อ่ะโอเค
เดี๋ยวสอนหนูไปเลยพร้อมกัน
แค่เพียงหน้าสบตาที่มองเธอ มือของฉันที่เธอนั้นสัมผัส ทุกทุกการกระทำบอกฉัน แบบนี้คือรักเธอทั้งหัวใจเอาเว็บเพราะทุกครั้งที่ยืนข้างเธอ
อ่า
ใจมันนั้นแอบเผลอคิดการถึงเธอ เก็บไว้ไม่กล้าบอกไปรู้ว่าไม่มีทาง เย
แฟนๆสามารถไปทำ
้
challenge ตามกันได้
ใช่
ใช่ค่ะ
นะคะเต้นไม่ยากเนาะน่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะ
แกะท่าจากคนนี้เลยนะคะ
มี
อย่ามองหนู
อ่า เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนเดี๋ยววันนี้รับรองว่าจะมีคลิปคู่ของอะตอมกับเมอร์ซีเดสแน่นอนในแอบเผลอ
เดี๋ยวไปสอนหลังบ้านได้เนาะ ต้องไปสอนตัวต่อตัวแล้วแหละ
ใช
ใช่
่
ยังไงก็ฝากเพลงแอบเผลอด้วยนะคะสำหรับแฮชแท็กก็มีแฮชแท็กบน TikTok ด้วยนะคะ เป็นแฮชแท็กแอบเผลอแฮชแท็ก Untitled Challenge ค่ะ
ขอถามซีรีส์สักนิดนึงที่ว่า ตะวันรับ
ตะวันลาฟ้าค่ะ
ฟ้าฟ้าค่ะ
ฟ้ามี character เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้แบบแอบ spoil ให้แฟนๆฟังนิดนึงได้ไหม
เอาน้องซันก่อนหรือเอาพี่ลาฟ้าก่อนดี
ได้ได้
อ่ะน้องซัน
ถ้าน้องซันนะคะก็จะเป็น character แบบหวานหวานๆเป็นดาราสาวท่านหนึ่งแล้วก็เป็น feel อุ้ยพูดได้ไหมนะ
อืม
เราก็แอบชอบ้เขามานานแล้ว
พูดได พูดได้อ๋อ
แล้วก็มากับบทอีกตัวละครหนึงด้วย แต่ว่าอีกตัวละครนึงก็จะแบบเป็น character ที่ contrast กันเลยก็อยากให้ติดตามกันว่าอีกตัวละครหนึงจะออกมาเป็นยังไง
ใช่
เป็นฝาแฝดกันเหรอคะ
หนูไม่รู้
หรือว่าคนเดียวเป็นโลกสองใบ
เอ้ย
เอ้
เออ
หนูไม่รู้
ยเขาลองส่งไหมไม่ใช่หนูนะ
ของ
ค่ะก็สำหรับราฟานะคะ ในเรื่องตะวันราฟานะคะ ก็จะเป็นจริงๆเราอ่ะเป็นพี่สาวของเพื่อนสนิทเขา
ใช่
จริงๆแล้วจริงๆอะเราก็รู้ด้วยว่าเขาอะแอบชอบเรามานานแล้ว แต่ว่าด้วยตอนนั้นอะน้องเขายังเด็กอยู่ถึงต่อให้เราจะชอบเขาอะเราก็แบบไม่กล้าจีบแล้วก็แบบไม่กล้าแสดงความรู้สึกอะไรออกไป ใช่จน
แสดงหน่อย
อ่ะเพราะมันยังอายุ
พอ
อ๋ออ๋อ
มันยังไม่ได
โตเป็นสาวแล้วก็
โอเค
้
คือแสดงออกได้เลยชัดเจน่
ใช ก็ผ่านไปประมาณหนึ่งตอนแล้วก็จะแบบโตแล้ว
อ่า
ผ่านไปก็โตแล้วก็เดี๋ยวรอรับชมในซีรีส์ค่ะ
มีหมวดที่แบบซีนยากง่ายอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เอ่อ
ซีนไหนที่ยากสุดเลย อยากให้แฟนๆติดตามต้องติดตามเลย
คือจริงๆมันจะมีซีน conflict หลายซีนมากนะคะ
ใช่
ในเรื่องแต่ว่าคิดว่าฉากที่ยากน่าจะเป็นฉากจึ๊บจึ๊บ
ใช่ค่ะ
ฉากอะไรนะ
อืมไอ้คือ
ฉาก
ฉากพอไว้เหรอ
ใช่อืมใช่
เออแบบฉากอะจึ๊บจึ๊บ
แต่ไม่ใช่ดราม่าแน่นอน
เออ ไม่ใช่ดราม่าเป็นฉากอะจึ๊บจึ๊บ
ไม่ใช่ดราม่า เป็นฉากแบบ
เออสำหรับหนูหนูว่ามันยากใช่ใช่
ซี
คือหนูไม่
มันยากตรงไหนล่ะ
รู้ว่ามันจะต้องเรียกว่าอะไรดีเวลามาสัมภาษณ์
เออหนูกำลังหาคำพูดอยู่
เป็นฉาก love scene กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้น่ารักน่ารัก
ใช่ ใช่ มันก็เรียกว่าอะไรอ่ะ ด้วยความที่ว่าตัวละครอะค่ะค่อนข้างที่จะโตเป็นผู้ใหญ่
ใช่
ก็เลยแบบว่า เลเวลในการเล่นก็จะแบบว่าโตขึ้น
ใช่ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทจากตอน
ใช่
Love Senior ด้วยค่ะมาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในเรื่องตะวันละฟ้า
อืม ใช่เพราะตอนนั้นเราแบบเป็นแบบมหา
แสดงว่าก็ต้องดูเด็กขึ้นเหรอ
ใช
ลัย
มันต้อง ดุเดือดเข้มข้นขึ้นเหรอคะพอเป็นภาคนี้ ภาคที่โตขึ้นแล้ว
อืม ก็ใช่แต่ว่าอยากให้ติดตามพี่ถามรู้หมดเลยตอนนี้
ใช่หนูก็อยากให้ติดตาม หนูจะหลุดหมดแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้คือพี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว
ใช่รู้ EP
ต้องมีความ
เขา
แรกแล้วนะคะ
พัฒนา
จูจู
เนี่ย
ขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จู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 
ใช่
จูจูก่อน
มีแบบซีนดราม่าเรียกน้ำตาอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
สุดๆอ่ะแล้วคือ
สุดๆให้เรียกว่า
นี่ก็ตอบหมดเลย
เขารู้หมดแล้วตอนเนี้ย ให้เรียกว่ามีดราม่าแล้วก็มีซีน love อะไรอย่างงี้ผสมผสมกันไป
ใช่
เรียกว่าก็จะได้เห็นแฟนๆได้เห็นผลงานของเราคนเดียวเร็วนี้แน่นอน
ใช่เร็วๆนี้แน่นอน
เร็วๆนี้แน่นอนเลยค่ะ ก็สามารถติดตามได้ทาง Star Hunter ค่ะใช่
ใช่
มีแบบว่าจะได้ชมวัน on หรือยังคะว่า
จริงๆวัน on ยังไม่ได้กำหนดแน่ชัดค่ะ แต่ว่าประมาณ quarter 4ของปีนี้ค่ะ
และนอกจากซีรีส์มีแบบเพลงแล้วมีของคู่เราจะมีแบบคอนเทนต์อะไรให้แฟนๆติดตามไหม
แต่จริงๆพวกหนูอะพูดกันไว้ว่าถ้า pilot ครบเท่าไหร่นะ
1 ล้าน
1 ล้านพวกหนูจะปล่อยคลิปหนึ่งที่พวกหนูเก็บไว้มานานมากแล้ว
เป็นคลิป secret อะไรอย่างงี้
Special คลิป secret
คิดว่าเป็นคลิปที่แฟนๆ น่าจะชอบค่ะแล้วก็รอดู
ใช่
อย่างนี้ถ้าแฟนๆอยากได้เห็นเร็วๆต้องช่วยกันปั่นเทรนด์
ใช่
ใช่ ช่วยกันปั่นวิว
ปั่นวิวให้
อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
pilot นะคะอีกนิดเดียวจะถึงแล้วล้านวิว
ถ้าเปิดดูตอนเช้าวันของคุณจะดีเลยค่ะ
แสดงว่ามันต้อง secret ประมาณไหน เห็นแล้ว
secret ประมาณอยู่กันสองคน
ใช่
อย่างนี้ต้องแบบว่าให้แฟนช่วยรีบปั่นแล้วนะเพราะว่าพี่ก็อยากเห็นเหมือนกัน เอ๊ะมันจะ secret ขนาดไหน งั้นฝากแฟนติดตามผลงานเรานิดนึงค่ะฝากช่องทางการติดตามได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามซีรีส์ของพวกเราที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ชื่อเรื่องว่าตะวันระฟ้านะคะ
ในส่วนช่องทางส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดตามพวกเราได้ทาง Instagram นะคะ ก็เป็น atom apcy
อะตอม APCY underscore
ส่วนเมอร์เป็น mmersedes.
ใช่ค่ะ แล้วก็มากไปกว่านั้นนะคะ ก็สามารถติดตามพวกผลงานของพวกเรานะคะได้ที่ช่องทาง
ใช่
Star Hunter ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ